เมนูแลงนี้คั่วโฮะนะคะ แหมหน่อไม้ดองนะ เหลือขวดสุดท้ายแล้ว <laughs> มะเขือพวงนะคะเราเก็บกันมาในสวนนะจ๊ะ อันนี้แกงฮังเลแม่แปงไว้เหมือนละอยู่ในตู้แช่นะคะ อ่าผักละนะคะ เชียงดาแล้วก็ดอกนางแลวนะ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วเราก็จะมีพริกขี้หนูด้วยขาดไม่ได้คืออันนี้นะคะผงฮินเลหรือผงฮังเลนะคะ อ่าคั่วโฮะนะคะ ถ้ามีหมูสามชั้นก็ใส่หมูสามชั้นตัวก็ได้นะจ๊ะอันนี้ก็เปลือกเปเตอละเออ อ่าเดี๋ยวไปดูแม่ทำกับข้าวกับป่านะ มาเตรียมวัตถุดิบต่างๆกันเลยนะจ๊ะผักเขียวๆทั้งหลายแหล่นะจ๊ะมาเด็ดมาไซส์มาหั่นมาซอยเนาะถั่วฝักยาวเนี่ยก็สไลด์บางๆมันจะเวลาผัดไปสุกกันน้อยนะจ๊ะหมูสามชั้นนะจ๊ะใส่ชิ้นนักๆมันถึงล้ำนะจ๊ะ มาหั่นเป็นเล็กชิ้นน้อยนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยเป็นหน้าเตาเนาะตั้งกระทะใส่น้ำมันกระเทียมลงไปเจียวนะจ๊ะอ่าพริกแกงลงไปผัดไปคั่วนะจ๊ะอันนี้พริกแกงเมืองพริกแกงเหนือค่ะนี่นะจ๊ะหมูสามชั้นลงไปรวนเหียก่อนนะจ๊ะก็เดี๋ยวค่อยตามด้วยแกงฮังเลนะจ๊ะ อ่าจริงๆก็ถ้ามีเป็นห่อนึ่งอ่ะก็จะง่ายนะห่อนึ่งเนาะส้มห่อนึ่งอะยังก็ได้นะเอามาโคโฮะเนี่ยจะลำอันนี้วันนี้บ่มีห่อนึ่งก็เป็นอย่างใจแกงฮังเลก็ได้ ถ้าบ่มีแกงฮังเลก็ใจหมูสามชั้นเท่านี้แหละเจ้าอ่าแกงฮังเลเหลือนะเจ้า <laughs> เหลือจากตู้เย็นนะเทใส่ลงไปนะเจ้าลำนะเจ้า <laughs> มันจะมีความหอมนะเจ้าของผงฮังเลหรือผงฮินเลนะเจ้า คั่วโฮะก็คือว่าหลายๆอย่างนะเจ้าเอามาโฮะแล้วเอามารวมๆกันผัดรวมๆกันแล้วก็ใส่ผงฮังเลไปเออก็เลยฮ้องคั่วโฮะนะเจ้า อ่าหน่อไม้ดองนะเจ้าเพราะว่าถ้าเป็นห่อนึ่งหน่อไม้ดองเราไม่ต้องใส่หน่อไม้ดองก็ได้ แต่วันนี้เราไม่ได้คั่วโฮะแบบใส่ห่อนึ่งนะเจ้าใส่แกงฮังเลแทนเราก็เลยใส่หน่อไม้ดองของเรานะใส่ลงไปนะกระป๋องสุดท้ายเลยนะเจ้าเราแปลงกันปีที่แล้วนะเจ้าแปลงกันข้ามปีนะบ่บูดบ่เน่าบ่เสียนะปีนี้จะแปลงนักๆนะเจ้าหน้าหน่อไม้เนี่ยอันจะมาทำหน่อไม้ดองแบบทำไว้เยอะๆนะจ๊ะเพราะเราทำเมนูได้หลากหลายเนาะ ใส่น้ำลงไปพอคลุกคลิกนะจ๊ะถ้ามันแห้งเกินไปติดกระทะแล้วมันจะเสียรสชาตินะจ๊ะผงฮังเลนะจ๊ะวันนี้ใจสองซองเนาะใส่นักใส่น้อยก็ขึ้นอยู่ปริมาณวัตถุดิบหลักของเฮานะจ๊ะอันนี้ก็คั่วนักพอสมควรนะจ๊ะแม่ใจสองซองเนาะผงขมิ้นหรือผงฮังเลเนี่ยมันจะอ่ามีรสชาติเฟื่อนสักน้อยหนึ่งนะจ๊ะถ้ากะเอานะจ๊ะถ้าเอาผัดน้อยก็ใส่ไปสักซองก็พอนะจ๊ะอ่ามันจะขมนะจ๊ะ อ่ามาปรุงรสเพิ่มเติมนะชูรสเล็กน้อยรสเด่นนิดหน่อยนะจ๊ะอ่ารอมาหน่อไม้ดองสุกสักกำก็เดี๋ยวเราก็ตามด้วยซับปะผักนะจ๊ะอ่าถ้าเป็นห่อนึ่งนี่ง่ายเลยนะจ๊ะอันนี้เราบ่ได้คั่วโฮะด้วยห่อนึ่งนะเราคั่วโฮะด้วยแกงฮังเลนะจ๊ะอ่าซับปะผักเขียวๆใส่ลงไปเนาะก็มีบะเขือพวงเชียอมนะจ๊ะพริกขี้หนูสวนเนาะถั่วฝักยาวแล้วก็ดอกนางแลวนะจ๊ะ อ่าผักใส่โคโฮะกับผักใส่แข็งแคก็อันเดียวกันเนี่ยนะจ๊ะผักเขียวๆสามารถใส่ได้หมดนะจ๊ะตำรงตำลึงริมรั้วเชียงดงเชียงดาก็ใส่ได้หมดนะจ๊ะผักชีฝรั่งก็ใส่ได้นะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นนะจ๊ะ ใส่ให้น้อยนึงนะ ใส่นักมันจะอืดเกินไปนะเจ้า อ่ะแต่ละบ้านแต่ละจ้องก็ทำกับข้าวบ่เหมือนกันนะเจ้า เมนูเดียวกันรับรองว่าสิบคนทำบ่เหมือนกันนะเจ้า <laughs> แต่ละบ้านก็มีสูตรของแต่ละครอบครัวนะเจ้า อันนี้ก็เป็นสูตรของแม่นะเจ้า ผัดกันเป็นบ้านๆเนี่ยนะเจ้า มีแกงอะหยังก็มาผัดผัดใส่ผักตัวเปิ้นฮ้องว่าคั่วโฮะนะเจ้า มีแกงอะหยังเหลือๆเลยมาผัดใส่ผงฮังเลนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะคะ ตักใส่ถ้วยใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะเจ้า เมนูไทยบ้านนะเจ้า คั่วโฮะแกงฮังเลเจ้า